สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่กันนะคะ อย่างแรกเลยคือ เป็นขนมปังค่ะ แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรจำไม่ได้นะคะ ไปเป็นขนมปังค่ะ สโลด้วยนะคะ นี่ค่ะ ลักบี้ค่ะ ขนมปังลักบี้ค่ะ นี่ค่ะ ขนมปังปี๊บค่ะ นี่ค่ะ คิตตี้ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูไลน์ก่อนค่ะ บ๊ายบาย